เข้าเข้าบ้านระเบียงอ่ะเข้าบ้านระเบียง
สาม
ที่หนึ่ง
เถอะเกมนี้
แหลม
ลงแหลม
โรงแรม
แหลมสามตัวที่เห็น
มันไม่ใส่วะ
ลุงไม่มีปืนสักกระบอกเลยวะ ปืนอยู่ไหน
หาก่อนได้ลง
ลูกตายทะโลบิน ลูกซองอยู่ไหน
อุ้ย เอฟ โฟร์ สองกระบอก เชี่ย ไม่เลย
ขานมาขานมา
โอ้ยอยู่พี่น้องหนึ่ง
แต่ตัวลูกซอง
เข้าสู่บ้านเห็ด
นี่
เทมให้พี่
ได้คิวแล้ว
อยู่บ้านเห็ดนะ บ้านถัดไปพี่ โอ้แม่งล่างอย่างเดียวเลย
เอ้ยเหี้ยกระสุนปืนหมด เอว
ตายปะ
ลุกขึ้นมาช่วยหน่อย
นี่ลูกซองให้ไปเดี๋ยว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 ลูกซอง สวย
โทษเลยครับพี่เบอร์สี่
อืม
Thanks.
จริง
ข้างขวามี
เออต้องตี
มีคน เฮ้ยทำไมมันวาร์ปอ่ะ เดี๋ยวบ้าน
ประเด็นคือน็อกเฉยเลยนะ
เดี๋ยวผม เรื่องยากนะได้ก่อนเลย
มีที่ยิงเลย
จะผมอ้อม
นี่นี่มันอยู่ข้างบนไม่กล้าลงมา
ดาดฟ้าดาดฟ้าดาดฟ้า
อืมมี first aid แบ่งไหมครับผม
สองตัวสองตัว
first aid
เอาไปแล้วครับ อยู่ดาดฟ้าอยู่
ขอบคุณครับ
อุ้ย <coughs> วิ่งวิ่งไปแล้ว รีเฟกไม่ทัน
โอ้โห ไม่เป็นไรลงเดี๋ยวจัดการต่อ
เล่นพลาดจัดเลย
ผมวิ่งไปซ้อมอย่างไรพี่ ชั้นสอง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันไม่มันไม่มามันอยู่บันได
ตัวเดียวข้างบนหลังคา
ล็อกสองเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
มามามาถงมาผมมา
เจ็บเจ็บเจ็บ
หมดพี่ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวผมไปช่วยให้นะ
ครับผมระวังด้วย
I'm recalling a teammate.
ร้อย
Thanks.
สวย แน่นอนนะครับผม
ตะวันชุบลง เนี่ยติด
หลังต้นไม้พี่เอาดิ
เฮ้ยมีเพื่อนมันนู่นเต็มเลย
บ้านบ้านเต็มเลยวิ่งมาเต็มเลย
ล็อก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 
บ้านซ้ายบ้านซ้าย เจ็บนับเจ็บนับ
ไม่ไหวอย่างเลย
จั่วหัวไปไม่น่าดีว่ะ
ในบ้านโดนไปเม็ดหนึ่ง มีสองตัวนะใช่ไหม
ลงทางรถ
ข้างนอกข้างนอกเจ็บ มาก
Watch out!
คุมโลว่ะ ไม่นะ
เหลือข้างบนเหลือข้างบน
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไม่ไม่เดี๋ยวไปชุบในห้องน้ำ
ข้างบนไม่ลง
โดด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 อยู่ข้างนอกกำแพง
หลังบ้าน มารถออก
ขับรถออกรถติดรถติดรถติด
หมดหมดหมดลง save save ก่อน save ก่อน
รถตีไกลโดนตีไกล
ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
แต่เบอร์สามโดดก็ได้
เล่นเลยเล่นเลย
ไม่ไม่ทันละทัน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 
ทันอยู่ทันอยู่ทันอยู่ ลุงเดี๋ยวลุง smoke ทีหนึ่งนะ มันมาวะ
สมองกันหนาเลย
smoke ก่อนลง ปีนเข้าไปแตะที แต่ทีอะไรอยู่ นิ่งไว้ลงนิ่งไว้ก่อน
ไปไป
นิ่งไว้ก่อน
ไม่ไหวถอยขึ้นมานะ
เฮีย
Don't give up. Your teammates can still recall you.
เอา ตกใจหมด ลงแล้วอะ
อะไรชีวิตเพื่อนนอกหนึ่งตัว
ผมปาเน็ตนะระวัง
โอเคครับ
คุ้มไหมเนี่ย
เอ้า ลุงโทษ
โดนลุง
ลุงอยู่ไหนอ่ะโหโทษเลยลุง
อยู่ข้างล่างข้างล่าง ทะเลปั๊มยาเลย
สองตัว
มือแหลก
เล่นแทนผมได้ครับขอปั๊มยา ยายาหมด
มีเฟอร์เอ็ดฮะ
แต่อยู่บันได
ไม่มีว่ะ ทุบเสร็จแล้ว
ไม่เป็นไรเล่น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 
พันผ้าไปก่อนพันผ้าไปก่อน
ตายหนึ่ง
มันโดนไฟผมมั้ง
เราอีก
เจ็บเจ็บเน็ตตอนนี้เจ็บเน็ตมาหน่อยมาหน่อย หมดพี่
หมดบทแต่น้องได้อยู่
ลุงโทษเลยผม
ไม่เป็นไร
<laughs> เดี๋ยวลุงลุงอยู่ตรงไหนอะ
เร็วเลยเดี๋ยวตรงโล่เลยนี่กลางโล่ไว้
ใช่เหรอมันไม่เห็นลุงเหรอน่ะ
เออแล้วก็
I'm recalling a teammate.
โหคนเพิ่มอีกแล้ววะ
Thanks.
บินไปทางบ้านจู่นะเวลาตรงนั้น
ได้อยู่ไหม
ใช่เอ้ยเอ้า
อะไรเนี่ย
เดี๋ยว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 
กดตรงรถ กดสลับเบาะแล้ว
เอาคนนี่หว่าเหยียบคนเฉยงงเลย
ผมมียาแบ่งอยู่นะฝากชุบหนะฮะ <laughs> อย่าไปบอกใครอย่าไปบอกใคร
อันนี้อันนี้เดี๋ยวทิ้งยาให้
ที่หลังซ้ายไปเลยเพื่อน
โอ้
โอ้โหหัวเลยอ่ะ แล้วก็เห็นนี้
บนบนหัวเรามีนะ
นั่นใจะเย็น กินยาไป
หลังคาน็อกหลังคาน็อก
ฮ่าน้อง พลาด อยู่สวะขวาตัวนึง เจ็บอยู่
เอ้ยหลังเข้า
เฮ้ย ข้างหลังมา
โอ้หลังตีใหม่เลย
โอ้โหหลังเข้าว่ะ
ไอไอบ้านระเบียงเจ็บอย่าไปซ้ำ
เข้าเข้าบ้านระเบียงก่อนเข้าบ้านระเบียงก่อน
สู้กัน
ตัวสองอยู่ไหนอ่ะพาเข้ามา เข้ามาบอก อยู่ระเบียงตัวหนึ่งอ่ะบนหัวเรา จะมาเข้าเราชุบเสร็จเดี๋ยวมันจะเข้ามาบอกว่าเฮ้ยเพื่อนชุบกันอยู่ พอสมองหายอ่ะไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ไม่มีออปชั่นเนี่ย
ถ้าไม่โดนหลังสบายเลย
ใช่
โทษเลยพี่
หลังมาตอนไหนก็ไม่รู้เลยทีนี้ เต็มที่เลย
ไม่ใช่
ตอนในวันนั้นผมปาเนี่ยเข้าระเบียงอยู่
ไหน
ห้องใหญ่
อยู่ระเบียงผมระเบียงตัวหนึ่งออกไปขวามือ
หมดละ เหลือบ้านเห็ด
ต้องเข้าวงแล้วในวงแล้ว
หมอ
ใช่ ฝากเอารถหน่อยฮะเดี๋ยวผมสโมกรถให้ อุ้ย
โดนจากไหนอะ
อ๋อ โดนหลุมนี้โดนหลุมนี้
Marked a location.
ตรงต่อตัวผมได้เลย จะเอาสโมกผมไปปารถนะต้องใช้รถต่อ กูดึงเหมือนคิดสิบวิฮะตามไป
ว่าระเบียงอ่ะ
ได้ อ่ะ
กดคลิกดิ
มาเล่นไหนเพื่อนตัวไหน
ตัวปั๊มยาก่อน
หลังต้นไม้ตัวหลังใต้ต้นไม้อ่าตัวเดียวแล้ว
อ่าเหลือตัวเดียว
จบ
เย้กินไก่แล้ว
เออ
กินไก่แล้วครับ
เจ็บไป
ไม่เลื่อนเราเล่นให้ไม่ต้องกลัว บวกเยอะจังวะ ขอบคุณการติดตามด้วยนะคะผม ขอบคุณการติดตามจากโกบาสด้วยนะครับผมพี่โกบาส ขอบคุณครับ บาย ถ้าใครอยากจะคุยกับผมสดๆ เข้ามาคุยได้ที่แฟนเพจ Facebook นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description นะครับ